โอ้โห
ครับสวัสดีครับเอฟซีครับครับ
เจอโดยบังเอิญค่ะเสี่ยจวน โค้งสุดท้ายที่เสีย
แม่นคือเก่ายืนยันครับเก่า
อืม ยืนยันคือเก่าด้วยพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ
ยืนยันเหมือนเดิม
อ่า
ตัวไหนตัวนั้นละซื้อแล้วแต่ว่าพี่น้องเขาจะซื้อได้บ่
อืม
แม่นบ่ล่ะ
ของเสี่ยจวนนี่น้อยชุดนะคะ อ่ารถใครรถเราดีกว่าเสียจะ
เออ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 อยู่ตรงนี้
จะได้ อ่ะ เสี่ยจวน
จะไปต่อให้มันกันบ่เนี่ย เออไปหลังหลังรถเลยป่ะจ้า
ซียังมาคือเก่าบ่เสียหนึ่งซีเท่านี่
ก็มาตัวก็ยังว่าเด็ดเลยดิ
อืม
เด็ดมากเลยหนึ่งสี่
วันนี้วันที่สิบวันนี้วันที่สิบห้าแล้วนะคะ
สิบห้ามื้อก็หารับทรัพย์ได้เลย
โอ้ผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้บ่ได้กินนะเสียเนาะ
แล้ว เออไม่ไม่ได้เขาจะซื้ออะไรบ่เท่านั้นหรอกเนาะ
อืมยังฝันอีกบ่ค่ะเสีย
หืม
ฝันฝันอีกบ่ค่ะ
ฝันอ่า ฝันได้แต่ของแหม่
โอ้มีคนเอาของมาให้
เออเมื่อเขาฝันว่าได้กินเนื้อเขาเขาซอยเนื้อ
โอ้
เขาซอยเนื้อซอยจุแหม่
ฝันว่าได้กินเนื้อซอย
เออซอยซอยจุ
ค่ะ
เขาเอา เนื้อจนแห้งหลายหลาย มันตากแดดแล้วทั้งลมมันหนาวเนาะ เนื้อจนแห้งไม่กินโอ้ยแซ่บขนาดที่ว่า
อ๋อ
จุไม่ได้ซอยจุแบบมือมือรุ่นมาพันมาเขาเอา เขาเอาแมวแมวไปให้มึง
แมว
อืมลูกแมวตัวนึงงามงาม
อืม แมวตัวหนึ่ง
เออ
มีแต่แนวมีแต่คนเอามาให้
ไม่ได้ได้ได้ของซี่ขึ้นซ่อนเนี่ยได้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 ของนั้นเนี่ย
โอ้ฟันมาแล้วสี่คืนซ้อน
เออแต่แต่แต่บอกเลยแต่มือมือวันที่สิบเอ็ด
แมนแมนแมน อ่ามาหาเองมา
ครับผม
เสี่ยจวนจะไปแล้วนะใครช้าไม่ทันนะ
เออ
มาเร็วๆพ่อไหวอ่าไม่ทันนะ
มามามา
ไม่ทันเสียนะ ไป เร็วๆเจ๊แตงโมเสี่ยจวนจะไปก่อนนะ
เออ
ฟ้าวเลย
เปล่าเลย
เออเออเพราะว่า
คิวเง่าครับคิวเง่า
เขี้ยวเย้าเขี้ยวเย้าเพิ่นให้แนวทาง
ยากธุระเออ
โค้งสุดท้ายเพิ่นว่า
ฟันทกคือเก่า
ค่ะเสีย
หาไพ่บ่ซื้อหนึ่งกับสี่ไม่ได้ตังค์ครับงานนี้ผมผม
ครับผม
อืมเป็นยังไงมาหาเฮง
ผมการันตีให้เลยครับ
ครับ
สิบ่ได้ตังค์เพราะว่า เลขมันออกแต่สี่กับหนึ่งอยู่หันวนอยู่หัน
อื
ครับ
ม
แล้วเพิ่งไปซื้อตัวอื่นก็เสียทีมไปซื้อๆจังซี่นะครับ
ครับผม
เสียเปล่าเนาะเสียเนาะ
เสียเปล่าบ่บ่บ่ได้ประโยชน์หยัง
โอ้
ครับ
โอ้ยถึงจริงครับพี่น้องเอ้ย
เออ
ถึงจริงไหม
ถ้าเพื่อนว่าซื้อเลขมีสี่มีหนึ่ง
ครับคนไป
ไม่ได้ตังค์เลย
ครับผม
ครับ
เพราะว่าผมฝันดีแล้ว
อืม
ฝันมาตั้งแต่มึงไปบอกเลข
ครับ
ได้กินเนื้อมึงก็เลยเขาเอาปลามาให้ มึงมึงมึงขึ้นนี่เขามึงขึ้นนี่เขาเอา เอาแมวแมวแมวน่ารักเออ
เอาแมวมาให้โอ้
อืม ครับผม
แมวเดโดยน้อยตัวนึงงามงาม มันก็มีสี่ขาเนาะแมวตัวนึงก็อีกแหละ
อ๋อแมวมีสี่ขา
ก็จะถึงแล้วล่ะแล้วพี่น้องเขาจะซื้อได้บ่
ครับผม
เพราะว่าเลขผมมันคัดสรรแล้วเลขนอนเอาดิ
ครับผม
อืม
เด็กนอนเอาได้คักแล้วจังบอกนะครับ
ครับ
หู
อืม
ทาทาทามันออกแล้วบางเลขเขาจับว่าเลขล่างมันจะจับหนึ่งก่อน
อืม
จับหนึ่งมาแล้วก็สบายเลยพอไป
ครับผม
ครับผม
เขาบ่ต้องเบิ่งเลยมันถือแล้ว
อ๋อถ้า ถ้าหนึ่งมานี่
ถือเลย
เรียบร้อยเลยนะเสี่ยกินก๋วยเตี๋ยวเลย
กินก๋วยเตี๋ยวคืออยากอีหยังก็กินได้จังซี่นะครับ
โอ้สั่งสั่งกินล้อเลยบ่เสีย
แม่เอ่อบ่อายเขาทาเอาอย่างก็ได้
ครับ
อืม
<laughs>
เพราะว่าเลขมันมันมาแล้วจังซี่นะครับ
อืม
วันนี้ มันฝันดีดีได้อีหลีเหรอครับได้ได้
ครับผม
สี่ขึ้นสอนเลยได้มาหาเฮงเสีย
สี่ขึ้นสอนจะ
ฮะ
ว่า
บอกว่า ไม่ได้ได้ของไม่ได้คนเอาของมาให้
มีแต่คนเอาของมาให้
หลังจากเอ่อเสียฝันเนาะแล้วก็มาให้ข่าว
เออ
อ่า ให้โชคให้ลาบแล้วก็ฝันดี
นะครับนักการสัญญาว่า
เออ
เสียมาให้โค้งสุดท้าย
แม่น
แมน
มาย้ำให้โค้งสุดท้าย
อ่า
นะครับเนาะ
ไม่ได้ซื้อซื้อซื้อสี่หนึ่งหนึ่งสี่หรือสี่แปดแปดสี่ก็ซ้ำได้กันแล้ว
โอ้
ครับผม
<laughs> อีน้องเอ้ย
ถือใจมาก
ก็ซ้ำได้กันแล้วพี่ตาพี่
ชิงคัก
ถือขี้มา
ตาเขา เขาจะเอาเพิ่มอีกบ่
อืม
โอ
โอ
ครับ
เขาสิที่ต้นอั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 นเจ้ามือเขาบ่เท่านั้น
้
ครับ
เท่านั้นล่ะมีก็มีเท่านั้นล่ะนี่
เออ เขาสิใจร้ายบ่เตี้ย
เออใจได้ตอน
<laughs>
ต่อเจ้ามือเขาบ่จังสินะ
ครับผม
เออ
นี่ใหญ่ผู้อื่นได้นำจังสิฮะแล้วเขาจะเฮ็ดเอา
ครับผมครับ
อ
ครับ
พิจารณาเอาเดี๋ยวผมฝันแม่น
ืม
วัด
อีหลีครับผมฝันวันนี้ผมมั่นใจเลยล่ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
หนึ่งกับสี่ถ้าใครไปวิ่งก็ พลาดเลย
ครับ
อืม
อืม
มาแล้วจะได้กลับมา
อ่าลอตเตอรี่ใส่กวดให้เกลี้ยงเนาะเสียเนาะ
แม่นเวกได้ฮะคนถือว่าที่หนึ่งย้อนผมอย่างว่านี่
เอ
อื
มีมีพร้อมครับ
มไม่แน่ไม่แน่
อ ไอ้
เออเพราะว่าเลขนอนเอานอนคักหลาย
สุ
ครับ
อืม
อืม
เออแล้วก็ฝันได้ได้ของ
ได้สิ่งได้ของเนาะเสียเนาะ
อืม
ในสิ่งเลยเขา
หลังหลังจาก
ทั้งทั้งเอาแมวมาให้ความได้มาให้แมวมีสี่ขา
อืม
เออ
เสียว่า
เออแมวมันผู้ผู้ธรรมดาเอามาให้ท่านสสผู้ได้เอามาให้ผม
โอ
โอ้โห
โอ้ครับ
้
รางวัลใหญ่เลยนะเสีย
เออท่านสสเอามาให้ฮอดบ้านเลยบอกเมียไทยวิดีโอไว้พร้อม
ครับผม ครับ
อืม
อืม
บอกเมียวัดดีแล้วก่อนเออไม่เป็นเพื่อนเป็นหมู่กับ
อืม
ครับ
ผมเออสสนะ
อืม
เออวัดดีเมียจวดก่อน
แมวนี่ก็เป็นแมวน้อยบ่เสีย
แมวน้อยตัวงามงามสีแดงๆเออ
แมวน้อยนะครับเอฟ ซีครับ
อืม ไม่เนี่ย
มามาตัวหนึ่งอีก
เออมาตัวหนึ่ง้
โอ ครับ
ถึงแล้วล่ะ
เออ
มันดิ้นบ่ได้แล้วดิ
อืม
ครับ
เออดิ้นบ่รุดแล้ว
เออ
เออเพื่อซื้อได้ก็หาเอาเอาสินะ
เออ ครับผม
แต่พี่เราบ้อนเอ่อคนสวยนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ให้ออกให้ได้เพราะฟันแม่นแล้วดิ
ครับผม
ครับโอ้
ครับ
คนสวยห้ามใจดำผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ออกให้ผมเลยนะครับ
ครับ
ครับผม
เลขบนหนึ่งสี่แปด
อ่า
โอ้ครับผมหนึ่งสี่
หนึ่งสี่แปด
แม่นั่นคือเก่าไหม
แปดครับเอฟ ซี ครับ
เออเลขแรกอะหนึ่งสี่ครับ
อ่า
โอ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่อืม
้
ของผมไม่เคยเปลี่ยนแปลงคนซื้อตั้งแต่นั้น
โอ้
เออผมวิ่งหนึ่งกับสี่
ครับ
ขอโทษที่มันจะมาด้วยกัน
อ
โอ้
เออเท่านั้นืล่ะ
ครับขอโทษที่จะมา
ม
บนล่างด้วย
ด้วยกัน เขาทั้งบทล่างนะครับเอฟ
ครับผม
ซี ครับ
เออถ้าผู้ใด ซื้อได้รีบเอา
ครับ
ครับผม
เออให้เขามีทุนไว้ก่อนไม่ได้กินปีใหม่
ครับ
ครับ
อืม
เออ
เดี๋ยวพ่อเอาเลย
เออได้กินปีใหม่
แกงไข่ก็อยู่นี่
ครับ
ครับ
ไม่ได้กินปีใหม่เก็บกันไว้หลายวันนะเพราะเขามีไห้แล้วดิ
ครับ
อ่า
อืม
แม่นครับครับ
มีไห้ล่วงหน้าแล้วดิ
ครับโอ้นี่อ่ะงวดนี้ต่องวดคือส่งท้ายปีเก่าเสี่ยจวนเพิ่นที่ให้อีกนะครับ
อืม
เออบ่เกินสามมือผมก็ไปให้เลยเพราะว่าผมได้เลย
ครับผม
อืม
ดิ
โอ้ได้แล้ว
ครับผม
เออได้คนล่วงหน้ายังว่า
อ่าละ
แต่ว่า
โอ้
ต้องรอรอบ
รอบรอบต้อง
อ่า
เดี๋ยว
ให้มันออกแค่รอบก่อน
เดี๋ยวสิสับสน
เออมันจะสับสน ได้มาแต่มือสองแปดได้เป็นโตเลยนะเขาบอกเป็นโตเลยนะครับ
แม่นอ่า อ
ครับ
ว่าต่อไปแห้งแห้งแห้ง
ื
โอ้ย
แห้งหายหลาย
ม
แป
มันสิปังหลาย
อืม
ดโถพี่
เนาะเสียเนาะ
บอกเป็นตัวทั้งบนทั้งล่างเลย
น้องเอ้ย
อ่า
ว่าน่ะ
อืม
กดติดตามไปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
เออบอกเลขสาม
เออ
อืม
ตัวแล้วก็บอกแล้วเสียงตัวความ
ครับ
อืม
อืม
ผมจะบอกเลยว่า
ไม่แน่
เขาบอกว่า เมื่อนี้เอาเงินก็เจ็บเงินก่อนจังเอาไปบอกเนาะเพราะ
โอ
ครับผมครับผม
ว่าเออ
้
ไอ้มันออกก่อนสักสองสามมือจังให้ไปบอกเพื่อนจัง
ครับ
ค่ะ
สินะ
ครับผมครับผม
เฮ้แน่เนาะเสียเนาะ
เออเพื่อนเจ็บก็ตัวนี้ไปแต่ซื้องวดหน้า
ครับ
โอ
ก็ได้
อืม
้
เพราะว่าเลขผมปล่อยไปว่าธรรมดาครับ
อืม
ต้องมีคุณภาพ
<laughs> ครับ
ผ่านอย.คือว่าล่ะ
อืม
ครับผม
ได้ซื้อได้ก็ซับได้โลด
อืม
อย่างว่าผู้ใดซื้อได้เดี๋ยวนอนถ่าเอาเลย
อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็กินเลย
เออ
อืม
ครับ
เออไม่ต้องดูด้วนค่อยๆดู
ครับ
ค่อยๆดู
อืม
อันนี้คลิปนี้ก็ค่อยๆดูมือ
อ๋อ
อืม
เลขออกก็เปิดจักหน่อยนะ
อืม
โอ
ครับ
อืม
เอ้อ
เปิดทบ
กันลืม
ครับผมแม่นแหละครับ
เปิดทบทวนนะครับเนาะ
เออทบทบทวนเจ้าของเพราะว่าถ้าอาจารย์อื่นตื่นเขาจังสินะ
อืม
<laughs>
เออค่อยๆดูนะครับ
ครับครับ
อืม
ค่อยดูไป
ค่อยๆดูไปนะคะ
เออไม่ได้รีบ
อ่า
ดูบ่อยๆ
มื้ออื่น
เออดูบ่อย
แต่ค่อยๆดูอืม
มื้ออื่นนี่ก็วันที่สิบหกเลยดิเสีย
ๆเมียเขาจะดูตั้งแต่เช้าก็เลยก็ได้
โอ้
ญาติเขาจะลืม
โอ
เออ
้
อืมคือคนก็เขาจะลืมหลายจัง
แม่น
แม่นแม่นครับแม่น
สินะ
แม่นแม่นแม่นเสีย
ก็อย่าไปตื่นเลขลับวงในว่างนอกขึ้นมาหาเราด้วยกันว่าล่ะ
เออ
ของผมมันเลขฝันเอา
ครับ
เออเลขนอนเอา
ครับ
อืม
ไว้อยากได้ก็รีบหาไว้
ครับ
จังไดก็ว่าผิดหวังแหละครับ
ค่ะ
ครับผม
จังไดก็ได้
อืม
เพิ่นว่ามันสิออกทั้งบนทั้งล่างป้าขึ้นไปคัก
อืม
ปลาตัวมาคักเถอะวันเนาะ
เถอะว่า เออ
อืมก็คืองวดที่ผ่านมาก็ออกข้างบนข้างล่างเนาะเสียเนาะ
แม่นแม่นไหม
แม่น
ครับ
อ่าวิ่งแปดบนวิ่งสองล่าง
ค่ะ
แม่น
อ่าเข้าเต็มเต็มเด้อพี่
เข้า
เออ
น้องเด้อ
เต็มๆนะคะของเสี่ยจวน
เออ เออซี่สเต็ปผู้คณะคนวิ่งสองกับแปดอยู่ล่าง
อืม
อืม
สองกับแปดที่บนได้หมดวันนึง
ได้เบิดครับโอ้
อื ม
วันนี้ก็หนึ่งกับสี่อยู่ล่างหนึ่งกับสี่อยู่บนก็ได้หมดอีกละเออ
ได้เบิดอีกแล้ว <laughs> ครับอ๋อนี่ก็เสี่ยจวนครับ
เออก็สิได้แบบนั้นล่ะแบบเก่าล่ะบ่ผิดหวัง
อืม
เอฟ ซี บ่ผิดหวัง
ครับ
ครับผม
ตามผมบ่ผิดหวังครับ
ครับ
อืม
อืมตาม
ไม่จนด้วยครับคอยดูเลยครับไม่จนครับ
อืม
เออครับผม
เสียให้เพิ่นได้เก็บเงินให้มันหมดหนี้ใช้ปีนี้ซะซึ่งเป็นหนี้นะ
อ
แม่นคืรับ
ม
เออเห็นปลดหนี้หมดเลย
ครับผม
อะไรติดหนี้มาตั้งหลายปีให้มันหมดวางปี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 หกสี่มันหมดซะ
ครับผม
ปีใหม่ให้เขาเอาเก็บแต่เงินซะบาท
โอ้ให้ได้
เอาไว้พ่อให้แม่สร้างบ้านสร้างเฮียนเนาะ
ครับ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 ผมอืม
ครับผม
เออพ่อได้ซื้อ สร้างเฮียนอยู่
ครับ
ได้ซื้อรถอยู่ก็เอาละเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับผมครับ
ครับผม
เออได้ซื้อรถขี่ไปให้มันนี่ว่านี่
ครับ
ซื้อเงินสดซะ
โอ้
อื
เอาเงินสดเลยเนาะเสีย
ม
เออก็ซื้อไปซื้อซะ
เนาะ
อืม
ครับ
จะดาวเถอะอืม
เนี่ยดาวต่อมันมันจะยากค่างวดบ่
แม่น
<laughs> สิมายากเสี่ยจวนเดียว
เออ
เออ
อย่ามาอยากอีกฮะ ผมบอกว่าปีปีนี้ห้าห้าปีหน้าห้าผมบอกว่าถือจริงๆนะ
ครับ
อืมให้รีบ
ให้รีบ
ให้รีบ
ครับ
ด่วน
ยิบให้รีบยิบก้อนหมูเลยให้จวดก้อนหมู
รีบด่วนอืมเพราะเหลือสอง
สองงวดครับ
สองงวดสุดท้ายโอ้ครับ
อืมสองงวดสุดท้ายรีบเอา
อ๋อ
ครับ
ทางงวดนี้ต่ำหนึ่งงวดหนารอเลยกดติดตามไว้เลยนะเสียเนาะเพราะว่าได้โตมาแล้วโอ
เมย์เพราะเขามีทุนเลยดิ
ครับผม
มัน้นี่ เอฟ ซี ก็จะเอาละเอาพูดหาหมื่นให้แสนหนึ่งซะ
โอ
เออ้
อย่าให้เอาเกินแสนซะเอาไว้ถ้าซื้องวดหน้า
ครับผมครับ
อ่
ครับ
มันว่าล่ะ
า
อืม
เอามืออื่นก็สิมีเฮแล้วเนาะค่ะเสียเนาะ
เอาตามนั้นเลย
มีเฮแล้วเอามืออื่นกะซีบางแรงกะไปทาเอาเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่เฮไปพร้อมกันบ่เสีย
เออนะเฮไปพร้อมกัน
เฮชัยโย
ถ่ายมีหนึ่งกับสี่อยาก
อืม
ขึ้นหอดผมได้เด้อเออเฮ็ดหน้าซื้อก็เอาดอกว่าว่าว่าบางยังดอกไม่ได้
โอ้
อืม
ให้กระโดดเนี่ยเออ
ไอ้ขึ้นเฮ็ดหน้าผมแน่
อ่า
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวถือน้ำกันเอาซะแล้วเนาะ
ครับผมครับ
เอาครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เอฟ ซีร่ำรวยทุกคนนะครับพรุ่งนี้ครับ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 
ค่ะ
สวัสดีครับ
โค้งสุดท้ายของเสี่ยจวนนะคะเด้อ
อืม
อ่าคิดเห็นหนาเสียไว้เสียว่าจะได้มีกำลังใจในการยิบ นะคะ เอาขอให้เฮงๆนะคะ ขอให้เฮงๆทุกท่านนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาติดตามทางช่องเจ็บหนึ่งหกห้า Channel ค่ะอ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภด้วยกันนะคะสำหรับแนวทางของเสี่ยจวนนะคะ
ตัวเดิม
อ่าตัวเดิมค่ะพ่อไว้ตัวเดิมนะคะแคปภาพแคปภาพค่
เดิมย้ำตัวเดิม
เหมือนเดิมนึกว่าแหละ
ะ เอา
เรือรถนี่ก็
ดี
ขอให้เฮงๆนะคะ
ซี
เสี่ยจวนคนยังย้ำ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวเดิม คำว่าไปซื้อไว้แล้ว
ที่แล้วมันมา